สวัสดีครับกลับมาพบกับครูเก่งเจ๋งจีนนะครับนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินครับ โรงเรียนเราก็อยู่บนถนนพระราม3นะครับอาคาร3 on 3สถานี BRT เจริญราษฎร์ครับ โอเควันนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาเป็นข้อสอบยังอยู่ในส่วนของการอ่านอยู่นะครับแต่เป็นตอนที่3หรือ part ที่3ของการอ่านและคือการอ่าน บทความสั้นๆหรือบทความยาวๆนะครับเป็นการอ่านจับใจความแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับโอเค part นี้ในข้อสอบการอ่านก็จะเป็น part ที่ยากที่สุดแล้วนะครับเป็น part ที่ยากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเหมือนอย่างที่ครูเก่งบอกนะครับว่าใน part ที่1 part ที่2ของการอ่านก็คือการอ่าน เราเติมคำลงในช่องว่างกับอ่านแล้วเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องนั้นพยายามทำคะแนนจากตรงนั้นให้ได้มากที่สุดและพยายามลดเวลาในการทำจากใน part เหล่านั้นให้มากที่สุดเพื่อ จะได้มีเวลาเหลือมาทำข้อสอบใน part นี้นั่นเองนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเทคนิคของครูเก่งจึงมีความสำคัญ นะครับเพราะว่าแม้แต่เจ้าของภาษาเองเนี่ยแน่นอนเขาอ่านออกหมดทุกตัวนะฮะแต่เวลาทำข้อสอบ HSK ทำไมเขาถึงไม่ได้คะแนนเต็ม เพราะเขาทำไม่ทันครับไม่ใช่ว่าเขาตอบไม่ได้นะครับ ข้อสอบวัดระดับพื้นฐานทางภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรนะครับภาษาอังกฤษ TOEFL IELTS นะครับภาษาญี่ปุ่น NTest ภาษาจีน HSK อะไรก็ตาม ผู้สอบก็เจอปัญหานี้กันทุกคนครับทำได้แต่ทำไม่ทันนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูเทคนิคของเรากันนะครับ รูปร่างลักษณะหน้าตาของข้อสอบของการเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นอ่าน บทความสั้นๆนะครับแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ซ่อนไปก่อนนะครับโอเค ในโจทย์นะครับก็จะให้มาเป็นบทความสั้นๆนะครับเป็นเริ่มเป็นประโยคที่ยาวหรือว่าอาจจะเป็นบทสนทนานะครับเสร็จแล้วก็จะมีคำถาม แล้วก็มีคำตอบให้เลือกนะครับ A B C D นะครับโอเคข้อนี้เป็นข้อที่1นะครับของข้อสอบชุดที่1ที่ครูเก่งทำขึ้นมานะครับ โอเคเรามาดูเทคนิคกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทั่วไปที่ใช้กับข้อสอบส่วนใหญ่จะบอกว่าข้อสอบพาเนี่ยมันมีความยากตรงที่ว่าลักษณะของข้อสอบมีความหลากหลายนะครับอาจจะ test เราว่าเข้าใจคำศัพท์คำนี้ไหมหรืออาจจะ test เราว่าสามารถโยงความสัมพันธ์ของคำคำนี้กับ choice ซึ่งจะเป็นคนละคำแต่ความหมายเดียวกันเราโยงกันถูกต้องหรือเปล่าและมีถึงกระทั่ง test ว่าเราอ่านแล้วเราจับใจความได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่3เนี่ยจะยากสุดอ่านแล้วจับใจความได้จริงหรือไม่อันนี้นะครับ โอเคอันดับแรกเทคนิคแรกที่เราจะใช้คือให้ดูคำถามกับตัวเลือกก่อนเป็นการลดระยะเวลาในการอ่าน เพราะถ้าเราไม่รู้คำถามและไม่รู้คำตอบคือเมื่อเรารู้คำถามคำตอบเราจะเดาหรือเราจะพอจะที่จะโฟกัสลงไปได้ว่าเราอ่านโจทย์ตรงไหนคือน่าจะเป็นส่วนที่เป็นคำตอบของเรานะครับเพราะนั้นให้เราดูที่คำถามตรงเว่นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็คำตอบ A B C D อย่าเพิ่งรีบไปดูโจทย์นะครับ คำถามเว่นนะครับเขาบอกว่า父母都工作的家庭孩子大多数父母都工作的家庭ครอบครัวที่พ่อแม่ทำงานทั้งคู่นั้น孩子大多数เด็กๆส่วนใหญ่จะจุดจุดจุดจะอะไรนะครับเขาบอกว่าข้อ A 有老人照顾ดูแลโดยคนแก่ ข้อ B 没人照顾ไม่มีคนดูแลข้อ C 非常辛苦จะลำบากมากข้อ D 自己上下学ไปและกลับบ้านนะครับก็คือไปโรงเรียนและกลับบ้านจากโรงเรียนเนี่ยด้วยตนเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประเด็นมาเขาบอกว่า父母都工作的家庭孩子大多数怎么样เราก็ ค่อยขึ้นไปดูนะครับโดยการอ่านกวาดสายตาอย่างรวดเร็วโจทย์ถามว่าหายจือต้าตัวชู้เด็กๆเป็นอย่างไรเด็กๆส่วนใหญ่เป็นอย่างไรให้กวาดสายตาอย่างรวดเร็วหาคำว่าหายจือคือ keyword ของคำถามนี่คือคำว่าหายจือหายจือยังไงล่ะหายจือจะไม่ย่างหายจือเพราะฉะนั้นในให้เรามองกวาดสายตาอย่างรวดเร็วนะครับปรือสิ้นใจเหินตัวจาถึงเนี่ยเราก็อ่านแบบใช้ความรวดเร็วนะครับกวาดสายตาเราเจอคำว่า父母帮忙照顾孩子เราเจอแล้ว父母帮忙照顾孩子ก็คือบอกว่าพ่อแม่เนี่ยช่วยกันดูแลเด็ก นะครับเราโชคดีเราเจอว่า父母帮忙照顾孩子นะครับ คราวนี้ เราดูนะครับในคำตอบนะครับเขาบอกว่าข้อ B 没人照顾ในนี้บอก父母帮助照顾แสดงว่าต้องมีคนดูแลข้อ B ตัดทิ้ง ข้อ C นะครับ非常辛苦ไม่มีตรงไหนพูดถึงคำว่า照顾หรือดูแลเด็กเลยตัดทิ้งไปข้อ D dog 自己上下学ตรงคำว่า照顾孩子ตรงนี้ก็ไม่มีตรงไหนพูดถึง上下学เพราะนั้นเราก็ตัดข้อ D ไปเหลือข้อ A 有老人照顾有老人照顾แปลว่าดูแลโดยคนแก่ คราวนี้ เราก็จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับเขามีจุดประสงค์ในการเทสเราว่าเราโยงคำว่าฟู่หมู่ กับคำว่าเหล่าเหรินได้ถูกต้องไหมและเราจะโดนโจทย์หลอกด้วยคำว่าฟู่หมู่หรือไม่ มันเป็นอย่างไรนะครับ ลองดูที่โจทย์ให้ดีนะครับโจทย์บอกฟู่หมู่โตกงจั่วแต่แจถิงเขาใช้คำเดียวกันคำว่าฟู่หมู่ พ่อแม่ทำงานครอบครัวที่พ่อแม่ทำงาน แต่ตอนนี้บอกว่าฟู่หมู่ ปังหมางเจ้ากู้หาจือ พ่อแม่ช่วยกันดูแลเด็ก พ่อแม่สองคนเนี้ยฟู่หมู่สองคนเนี้ยเป็นคนละคนกันเลยครับ ฟู่หมู่นี่คือฟู่หมู่ของเด็กครับแต่ฟู่หมู่นี่เป็นฟู่หมู่ของพ่อแม่เด็กครับ เพราะว่าเราลองมากวาดสายตาเราลองอ่านกันดูนะครับ ก็คือ现在นะครับ很多家庭นะครับ夫妻都工作นะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมี ครอบครัวจำนวนมากที่夫妻นะสามีและภรรยา都工作ล้วนทำงาน不仅没有时间照顾父母ไม่เพียงแต่จะไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ของตัวเองในที่นี้ก็คือพ่อแม่ของ คู่สามีภรรยานั้นก็คือ父母ของ夫妻คือพ่อแม่ของสามีภรรยาก็คือหมายถึงเป็นปู่ย่าตายายของเด็กนั่นเองถูกไหมครับ相反กลับกัน大多数还要请父母帮忙照顾孩子ในทางกลับกันนะครับครอบครัวจำนวนมากยังต้องรบกวนพ่อแม่ให้ช่วยดูแลเด็กๆด้วยก็คือรบกวนปู่ย่าหรือตายายเนี่ยดูแลหลาน เห็นไหมฮะเพราะนั้นเขาฟูหมู่ตรงนี้ฟูหมู่ตรงนี้คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเด็กนะครับแต่ฟูหมู่โตกงจั่วตเจียถิงอันนี้หมายถึงว่าพ่อแม่ของเด็กเห็นไหมฮะแต่ใช้คำว่าฟูหมู่คำเดียวกันนะเขาต้องการดูว่าเราอ่านและจับใจความได้ถูกต้องไหมนะครับ每天接送孩子上下班ทุกวันรับส่งเด็กกลับบ้านไปโรงเรียน นะครับข้อนี้เขาก็ต้องการที่จะเทสเราอะไรบ้างหนึ่งเรารู้จักการใช้คำว่าโยไหมเป็นคำบุพบทนะแปลว่าโดยนะโยเหล่าเหรินเจ้าคูก็คือดูแลโดยคนแก่ นะครับสองมีความพยายามหลอกเราด้วยคำว่าฟูหมู่ที่เราเสียอธิบายเมื่อกี้เพื่อทดสอบว่าเราเนี่ยอ่านจับใจความได้ถูกต้องจริงๆเพราะว่าฟูหมู่โตกงจั่วตะเจียถิงในคำถามคือพ่อแม่ของเด็กฟูหมู่คนนี้คือพ่อแม่ของเด็กแต่ว่าฟูหมู่ปัง หมางเจ้ากู้หายจือในโจทย์คือพ่อแม่ของคู่สมรสที่ทำงานนอกบ้านทั้งคู่ก็คือตายายหรือปู่ย่าของเด็ก เพราะนั้นเป็นคนละบุคคลกันถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการอ่านเนี่ยมันที่บอกว่าอ่านจับใจความเนี่ยมันมีลักษณะการหลอกแบบนี้กันอยู่นะครับ เราตรงนี้เราซื้อมาแปลให้ฟังนะครับ现在很多家庭夫妻都工作ปัจจุบันนี้ครอบครัวมากมายสามีภรรยาต้องออกไปทำงานทั้งคู่นะครับ不仅没有时间照顾父母ไม่เพียงแค่ไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ของ สามีภรรยาคู่นี้ก็คือปู่ย่าตายายของเด็กนะครับ相反ตรงกันข้าม大多数还要请父母帮忙照顾孩子มีครอบครัวจำนวนมากยังต้องขอให้พ่อแม่ก็คือปู่ย่าตายายของเด็กเนี่ยช่วยดูแลเด็กๆให้ด้วยซ้ำไป每天接送孩子上下班คอยรับส่งเด็กไปโรงเรียนและกลับบ้านทุกวัน นะครับโอเคสำหรับข้อสอบข้อ1นะครับข้อนี้ก็จบลงแล้วนะครับข้อสอบข้อ2จะมาในวัน พรุ่งนี้นะครับ Part นี้จะเป็น part ที่ยากที่สุดแหละนะครับก็จะมีเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าใครพยายามทำคะแนนใน part ที่ 1 การอ่านแล้วก็เติมคำในช่องว่างกับ part ที่ 2 ที่อ่านแล้วเรียงประโยคใหม่ถูกต้องตรงนั้นนะตุนคะแนนไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ part นี้เป็น part ที่ยากที่สุดและจะมีจำนวนข้อที่มากที่สุดด้วยนะครับส่วนใหญ่จะไม่ได้ก็ไม่ได้กันทุก part นี้นะครับแต่เราก็ยังพอมีเทคนิคเราจะมีเทคนิคดีๆเอามาเล่าสู่กันฟังในทุกๆครั้งนะครับถ้าเห็นว่าเทคนิคที่เราซื้อมานำเสนอนั้นมีประโยชน์กับการเอาไปใช้ในการทำข้อสอบ HSK4 ของเราก็อย่าลืมกดติดตามนะครับFacebook Fanpage ครูเก่งเจ๋งจีนหรือโรงเรียนภาษาพาเพลินเอาไว้นะครับเมื่อขึ้นคลิปใหม่ก็จะได้ไปโผล่ที่ ใน Facebook ของท่านนะครับหรือถ้าเกิดเจอเทปนี้อยู่ใน YouTube Channel ของโรงเรียนภาษาพาเพลินหรือ YouTube Channel ของครูเก่งจริงๆก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้เมื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนท่านทันทีนะครับหรือถ้าเจอคลิปนี้อยู่ใน IG ของครูเก่งจริงๆก็ follow IG ไว้นะครับเราซื้อจะเอาไปโพสต์เอาไว้ใน IG Channel ของครูเก่งจริงๆนะครับเนื้อหาในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เรามาเจอโจทย์ในข้อที่ 2 กลับมาติดตามดูว่ามีเทคนิคอะไรดีๆเอารอเราอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ